มึงอยากได้ความรู้เหมือนกันไง มึงเป็นสายข่าวมาสืบความลับในดาบจอนนี่เปล่าวะ
ไม่
มานั่งมีคำถามหน่อย ทหารพราน4414เนี่ยมันอยู่ที่ไหน
ปะเอ้ไม้แกะไอ้สายบุรี
ที่ไหนนะ
สายบุรี
สายบุรีจังหวัด
ปัตตานี
ปัตตานีและ
มันอยู่กึ่งกลางครับ มันอยู่กึ่งกลางระหว่างปัตตานีกับนราธิวาสกับยะลา แต่ที่ผมอยู่มันเป็นปานาเละ
อยู่ที่ปานาเละสมัยเราอยู่ที่ไหนนะ
ครับ ไม่สมัยเราเป็นอ๋อ
เราไม่ตอนเป็นอยู่ที่
ตอนแรกอยู่ปานาเละเลยครับ
ปานาเละเลย
ครับ
อยู่หน่วยไหน
ชก
ชก
ครับ
4414 ปัจจุบันหน่วยนี้อยู่ที่ไหน
ครับ สายบุรีครับ
สายบุรี
ครับ
อยู่ที่สายบุรี
ครับ
แล้วทีนี้เราเป็นอาสาทหารพรานหรือเป็นทหารพราน
ทหารพราน
เรามียศด้วยเหรอ
ผมไปฝึกที่พัทลุงครับ
ไปฝึกที่พัทลุง
ผมเป็นทหารเกณฑ์ที่มทบ14
เป็นทหารเกณฑ์ที่มทบ14ที่ไหนครับ
แล้วก็ นวมินทร์ที่เมืองชน แล้วว่าปี45แล้วทีนี้ไป45 46 47 48ประมาณ49หรือ50ที่ว่าไปเขาเรียกว่าใน10แจก
นายสิบแจก
ครับคือฝึกแล้วตอนนั้น3จังหวัดชายแดน เขาส่งลงไปหมดเลย
ปีพ.ศ. เท่าไหร่ครับ
49 50ประมาณ51หรือ52เนี่ยแหละ เพราะว่าผม45 46 47 48 49ประมาณ49 49 49 50นี่
49 49 49 50ไปอยู่ที่ไหนครับไปอยู่หน่วยไหนหน่วยนี้
สายบุรี หน่วยนี้ครับ
อ๋อก็คือเครื่องแบบตัวนี้
ครับ
อ๋อก็เท่ากับว่าอดีตเคยไปเป็นอยู่ที่หน่วยนี้
ก็อยู่ที่นี่มาตลอดเลยครับ
ปัจจุบันยังอยู่ไหม
ก็อยู่แต่ทีนี้ผมต้องอยู่เขาบูโดแล้วผมโดนยิงเมื่อปี553ก็ปะทะกันแต่ทีนี้คือเหตุผลที่มาคือ ผมก็
ทีละคำถามนะ
ครับ
ทีละคำถามเลย มีคำถามผมไม่นั่งไล่อ่านมันก็เป็นได้ความรู้เกี่ยวกับทหารพรานเยอะเนี่ยกับคลิปเมื่อที่คุณเข้ามาพบผมนะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าคุณคือใครด้วยซ้ำนะตอนนี้นะวันนี้นะครับนี่เรียวๆสดๆเจอเมื่อตอนเที่ยงพาไปอาบน้ำพาทานข้าวแล้วก็กำลังจะหาซื้อเสื้อผ้าให้แล้วหาที่นอนที่อะไรให้นะฮะคนแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่บัตรอยู่กับผมแล้วใช่ไหม
ครับ
บัตรอยู่กับผมเนาะ นะทีละคำถามเนาะ นี่มีเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าไม่รู้ว่าจริงไหมนะแต่เท่าที่ฟังน้ำเสียงการพูดผมมองว่าทหารจริงทำไมการพูดจาไม่หนักแน่นเลยแล้วดูเลิ่กลั่กด้วยอีกอย่างการรายงานชั้นยศก็ดูเหมือนกังวลดูเหมือนท่องไว้ก็ลืมคืออะไร
ไม่รู้ไร้สาระ
นะไร้สาระเนาะอันนี้คำตอบคือไร้สาระ เดี๋ยวนะ เสื้อเป็นยศ10 ตีชั้นประทวนที่ไหล่ด้านซ้ายครับย้อนแย้งกับให้การว่าเป็นอาสาทหารพราน
ผม10 ตีประจำการไงครับ
เป็นอะไรนะครับ
10 ตีประจำการไงครับ
10 ตีประจำการตอบนะเนี่ยโอ้เนี่ยความรู้นะครับเม้นแบบรู้ไหมเม้นดูเดือดมากเลยนะ คือเขาก็ถามมาว่า เสื้อเป็นยศ10 ตีชั้นประทวนที่ไหล่ซ้ายไหล่ด้านซ้ายครับย้อนแย้งกับให้การว่าเป็นอาสาทหารพราน
เขาไม่รู้จัก10 ตรีประจำการนะครับ
นี่มีเม้นหนึ่งบอกว่า10 ตรีประจำการอาสาสมัครทหารพรานใช่ไหม
เพราะใช่เพราะผมฝึกผู้ทหารเกณฑ์ด้วยไงครับ
อะไรนะครับ
ผมต้องคอยฝึกผู้ทหารเกณฑ์ด้วยไงครับ
อ๋อ
ผมเลยติด10 ตรีประจำการได้ไงครับ
อ๋อ ฟังนะครับ ทุกเม้นเลยที่สงสัยนะครับ โอ้โห อันนี้บอกว่าตามดูต่อไป ไอเม้นนี้นะมาบอกเนาะว่าเครื่องแบบติดยศ10 ตรีแต่บอกเป็นอาสาทหารพรานผมว่าย้อนแย้งกันอยู่ครับตรวจสอบดีครับเครื่องแบบทรงเกียรติอย่าใส่มั่วซั่วมีความผิดตามกฎหมายนะครับ คือยังไงก็คือเราเป็น
เขาไม่เข้าใจครับ
คือเราเป็นคือ10 ตรี
ประจำการ
อ๋อ10 ตรีประจำการ
ผมคือตอนนั้นผมไปฝึกที่พัทลุงมันเป็นเกือบ6 เดือน แล้วทีนี้คือรุ่นนั้นคือเขาจะส่ง ลงไปชายแดนหมดเลย แล้ว ประมาณปีหนึ่งหรือ2 ปีถ้าสมมุติว่าเราได้ไปฝึกทหารเกณฑ์เงี้ยคือเราก็ติด10 ตรีประจำการไงครับ
10 ตรีประจำการ
เพราะว่าเราไปต่อไม่ได้หนึ่งคือเรามีรอยสักแล้วสองคือ ช่วงนั้นใต้มันแรงแล้ว คือมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย
เนี่ยฮะมาฟังคำพูดของพี่ประสิทธิ์นะครับ
ต้องไปถามท่านประกรณ์จันทรโชตาเขาแล้วครับ
เขาคือใครครับ บางกรจะเล่าเลย
เขาเป็น เมื่อก่อนเขาเป็นผบ.กรม แต่เขาอยู่กองทัพภาคที่4
อืม อืม
แกพูด
ทันเขาไหมปีนั้น
แกพูดไม่ค่อย ก็อยู่ด้วยกันครับแกพูดไม่ค่อยเพราะแกจะแบบสมมุติว่าโดนระเบิดโดนอะไรเงี้ยปุ๊บแกจะเอ้ยมึงมองอะไร มึงมองอะไรยิงแม่งเลยคือเขาตัวเขาเองอะหอบไส้หอบอะไรใส่พุงของสมมุติว่าผมไส้แตกแล้วคนอื่นไส้แตกของใครออกมาคือเก็บใส่ไปก่อนเงี้ยครับ
ก็คือหัวเป็นผบ.ฐานพราน44
เขากลมเลยครับเป็น
ผบ.กรมเลย
ครับ
<coughs> เราเคยปะทะไหม
ปะทะครับ ปะทะ
ที่ไหนตอนนั้นอยู่ที่ฐานไหน
เขาบูโด
เขาบูโดปี
ครับ
2500
แล้วก็คุ้มครองครู
คุ้มครองครูที่อำเภออะไรครับ
แต่ไอ้เขาบูโดโดนรอบยิง
เดี๋ยวรอบยิง
มันเป็น คือเขามันจะติดกัน3 ลูกเลยครับ
อืมอืม
คือแล้วเราเดินเราจะไม่รู้ว่าเราจะไปตรงไหนอะไรแล้วสมมุติเราโดนทำโทษอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ค่อยได้จะออกมา
บูโดทันนี้ไหม อ่ะ
จะเชียร์เหรอครับ
ไม่ใช่ อ่า ที่เฮ้ยชื่อ
ที่ใส่พระเยอะๆเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามกับเรา
จะเพียรเหรอครับ
ไม่ใช่ไอ้พวกเรานี่เขาถ้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยพวกเราฝั่งตรงข้ามกับเราชื่ออะไรวะ
RKK เหรอ
ไม่ชื่อ
ป๊อจีเหรอ
เดี๋ยวอีกชื่อหนึ่งเดี๋ยวนะ ไอ้ฐานองค์ดำอ่ะ ที่ตีฐานองค์ดำแล้วก็เข้าไปที่จะไปฐาน
อ๋อนั้นผมไม่น่าทัน
นาวิกโยธินฐานเรือหลังจากนั้นก็โดน
อ๋อ
ชื่ออะไรวะ
อันนั้นมันนานแล้วครับ
เอ
อันนั้นมัน
อผมทันเดี๋ยวนะ
ครับ
ชื่ออะไรวะที่ตีฐานองค์ดำแตกแล้วทีนี้ก็จะไปตีฐานเรือ
อันนั้นก็ฝั่งนู้น
แล้วก็ฝั่งทางนู้นไงพูดถึงฝั่งทางนู้น
ครับ ฝั่งนู้น
ไอ้ชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาเรื่องคุณก่อนดีกว่านะ เรื่อง อันนี้ผมอยู่ที่44นะโอเคชุดอาร์มคืออดีตอาสาสถานพรานเก่าแน่ๆแต่ปัจจุบันไม่ใช่กำลังพลของหน่วยแล้วเนื่องจากกำลังพลไม่มีใครไว้ผมยาวแถมอาร์ม10 ตีก็จะไม่ติดกับอาร์มฟ้าแบบนั้นเท่ากับตอนนี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแล้วครับเอาชุดเก่ามาใส่แล้วติดบ้างเองตอบคำถามนี้
มันติดบ้างเองครับผมฝึกทหารเกณฑ์ครับมันหลายปีแล้วไง
อืม
มันหลายปีแล้วครับ
อืม
มันผมเป็นทหารมาหลายปีแล้วนะผมไม่ใช่ปี2 ปีนะ
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นเมื่อไหร่อะครับ
อ๋อก็เป็นเมื่อไหร่อ่ะตอบ นี่ก็น่าจะเป็นผู้หมวดด้วยนะ ฐานเก่าไหมครับพี่แต่ไม่สมควรเอาเครื่องแบบตาสีสีไปใส่เล่น เออ อันนี้ผมอยู่ที่44นะนี่คือเมียนนี้นะ
ครับ
ตอนนี้ปัจจุบันเขาอยู่ที่44กรมทหารพรานที่44โอเคชุดอาร์มคืออดีตอาสาสมัครทหารพรานเก่าแน่ๆ
ครับ
ถูกไหมครับ น่าจะเป็นอาสาสมัครทหารพรานเก่าแน่ๆใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันไม่ใช่กำลังพลของหน่วยแล้วเนื่องจากกำลังพลไม่มีใครไว้ผมยาวแถมอาร์ม10 ตีก็ไม่ติดกับอาร์มฟ้าแบบนั้นเท่ากับตอนนี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราแล้วเอาชุดเก่ามาใส่แล้วติดบ้างเอง
มันเป็นตั้งนานแล้วครับมันเป็นชุดตั้งนานแล้วไง
อะไรนะครับ อ๋อชุดนี้เป็นชุดตั้งนาน
ใช่ แล้วผมเป็นสายข่าวด้วย
เราเป็นสายข่าวด้วย
ครับ แล้วเนี่ยตอนถูกทำโทษปุ๊บก็อยู่ในป่าพอลงมาปุ๊บมันจะคงเราไว้ผมสั้นไม่ได้พี่แล้วก็จะอยู่พื้นที่สีแดงอ่ะพี่
อ่า
แล้วถ้าเขาเห็นผมกินนี่เขายิงเราแล้วนะ
อ่า
ถ้าสมมุติเราลงพื้นที่ข้าวปลานี่เราก็กินไม่ได้เข้าในหมู่บ้านหรืออะไรปุ๊บเงี้ยถ้าจะเป็นสถานหลักทหาร นาวิกหรืออะไรพวกนี้เขาจะต้อนรับอย่างดี
อ่า
แต่ถ้าเป็นพวกทหารพรานคือเขาจะ แบบยังไงเขาจะ
แล้วเอาง่ายๆตกลงเราได้เข้าหน่วยบ้างไหมอ่ะ
เอนตี้หน่อย ก็รายงานตัวเข้า
รายงาน
แต่ตอนผมไปล่าสุดนี่คือผมแค่ว่าผมไป ก็บอกเขาว่าผมจะลาออกแค่นั้น
เอาปกติก็คือไม่ได้แต่งเครื่องแบบหรือไง
ก็ใส่แต่ผมบอกเขาว่าผม ถ้าผมกลับบ้านคราวนี้ถ้าให้นั้นผมก็จะลาออก
แต่เขาบอกว่าเนี่ยในเม้นต์ว่าในหน่วยไม่เคยเจอหน้าเลยนะ เดี๋ยวเอาเม้นต์ใหม่ก็ได้
<laughs> ไม่เคยเจอหน้าเขา
น่าจะลาออกไปนานแล้วนะฟังนะ
ครับ
นี่เม้นต์นี้บอกว่าน่าจะลาออกไปนานแล้วผมอยู่กองร้อยนี้ไม่เคยเห็นหน้าปัจจุบันกรมทหารพรานที่44ไม่ได้รับผิดชอบอำเภอปานาเละมาหลายปีแล้วเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกรมทหารพรานที่42ครับ ตอบ
44 12มาใหม่
ฮะ
42มาใหม่ครับ
42อยู่ไหน
42เขาน่าจะมาใหม่
เดี๋ยวใหม่นะ
เพราะมันมี41 42 43 44 45 46 47
ฟังใหม่นะน่าจะลาออกไปนานแล้วใช่ไหมลาออกมานานยัง
ไม่ จะพูดถึงว่าจะลาออก คือเราบอกกับเขาเฉยๆ คือเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไร
ตกลงไม่ตกลงยังสังกัดอยู่ในหน่วยของ4414ไหมหรือลาออกมานานแล้ว
ก็4414แต่ผมไม่ได้ลาออก
อ๋อยังไม่ได้ลาออก
ใช่
ยังอยู่ 4414แต่เมนนี้เขาบอกว่าน่าจะลาออกไปนานแล้วผมอยู่กองร้อยนี้เขาอยู่กองร้อย4414นะ
ครับ 4414
ไม่เคยเห็นหน้านะครับ
อ๋อเขาอยู่4414ผมเข้ามากรมแล้วไงครับ
ไม่อยู่กรมที่ไหนเนี่ย
พอผมย้ายออกมาก็กรมที่สายบุรี แล้วผมก็ไปอยู่เขาบูโดอีกอ่ะ พวกนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอกันหรอกพี่
อ๋อเหรอ
ครับเพราะว่าคนที่ว่าเขาอยู่ในบก
ปัจจุบันกรมทหารพรานที่44ไม่ได้รับผิดชอบอำเภอปานาเละมาหลายปีแล้วเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกรมทหารพรานที่42ครับ
42เพิ่งย้ายมา
อันนี้บอกว่านี่แหละครับทหารพรานของแท้ส่วนมากใจจะเกินร้อยสมองเกินล้าน ไหลเอง10 ตีไอ้หนุ่มเขางงเว้ย
พรุ่งนี้ฝึกทหารเกณฑ์เขา ทหารบกก็มีครับเพราะพรุ่งนี้ฝึกทหารเกณฑ์จะติด10 ตีประจำการหมดฮะ
ถ้าหัวเกรียนสายข่าวภาคใต้อยู่ได้ไม่ถึง3 เดือนตุยแน่นอนครับมันเสียงมากผมทนมาแล้วครับ รถหุ้มเกราะไปเป็นหมู่ชุดยิง
แล้วผมจะไว้ผมสั้นได้ยังไงล่ะครับ
ทำไมผมยาวจังไม่ใช่แล้วทำแบบนี้หน่วยเสียหายการแต่งตัวก็ไม่ผ่านแล้วท่าทางเหมือนคนเสพมาแต่มีกัดล็อกเล็กจริงๆ น่าจะไม่ได้เป็นทหารพรานแล้วเพราะบั้งที่แขนกับเครื่องหมายสีฟ้าคนละสีถ้านาย10เครื่องหมายทุกชิ้นจะเป็นสีเทา
อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ
ตอบดิคำถามนี้
อันนี้คือเขาเปลี่ยนใหม่คือ ของผมมันเป็นรุ่นเก่าแล้วครับ
รุ่นเก่า
ครับ
รุ่นเอาพูดง่ายๆรุ่นเครื่องแบบที่เราใส่เนี่ยมันกี่ปีที่แล้ว
โอ้โหมันนะเป็น
10มี10ขึ้นไหม
เกือบอะครับ
เหรอ
ครับ
น่าจะไม่ได้เป็นทหารพรานแล้วเพราะบั้งที่แขนกับเครื่องหมายสีฟ้าคนละสีถ้านาย10เครื่องหมายทุกชิ้นจะเป็นสีเทา
ใช่ของใน10เขาจะเป็นอย่างนั้นแต่ของผมเป็น10 ปีประจำการ
อาสาสมัครจะเป็นสีฟ้าทั้งหมดถูกไหม
สีฟ้า
เครื่องหมายอ่ะเครื่องหมายอ่ะ มีความรู้มากเลยนะนี่
ใช่ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ครับ
ผมอสอยู่อำเภอปาละเละครับแล้วก็เคยอยู่14408อำเภอปาละเละว่ามีด้วยครับ4414ตอนนี้
ไม่เกี่ยวกัน
เป็นยังไง
มันมีทั้ง41 42 43 44 45 46 47
ไม่แต่เขาบอกว่าผมเป็นอาสาสมัครสถานพรานอยู่อำเภอปาละเละครับ แล้วก็เคยอยู่14408วงเล็บอำเภอปาละเละ บอมีเด้อครับ4414ตอนนี้ ตกลง4414มีไหม
มีจะครับนี่เขาเพิ่งเป็นทหารหรือเปล่า
อ๋อเหรอ อ๋อ
4414ไม่มีได้ยังไงครับประกรณ์จันทรโชตะเป็นผบ.ประกรม
ปีพศไหนเนี่ย ประกรณ์จันทรโชตะเนี่ย
โอ้แกเป็นหลายปีนะครับ แสดงว่าพรุ่งนี้เขาเพิ่งเข้ามา
พวกไหน
เนี่ยครับ
พวกเม้นนี่ใช่ไหมอ๋อเอาง่ายๆพวกเม้นเนี่ยคือพวกทหารพรานใหม่
ครับ ครับ
เพิ่งเข้ามาที่กำลังจะบอกเขา
แต่พี่คนนั้นที่ก็บอกว่าถ้าใส่ข่าวปุ๊บถ้าไว้ผมสั้นนะไม่กี่วันก็ตาย
ทำไมมาถึงอุบลทีนี้ตอบทำไมมาถึงมาหาจอนนี่มือปราบตอบจากใจ
ก็ แค่อยากทำงานเฉยๆใช่ไหมครับ
อยากทำงาน
เพราะผม ถ้าอยู่เมืองชลปุ๊บผมทำงานแล้วผมเก็บเงินไม่ได้ผมเก็บเงินให้ลูกไม่ได้ไง ไหนจะ มันหลายอย่างมันเก็บเงินไม่ได้
นี่แลเขาบอกว่านี่มีหนึ่งแลแปลกๆชลบุรีงานเยอะแยะต้องมีอะไรสักอย่างครับในใจผมคิดว่าต้องตรวจสอบให้ดีครับเพื่อความอะไรครับพี่จอนนี่ผิดสังเกตแล้วครับไม่ว่าเขานะครับแปลกๆอยู่ผมว่า ชลบุรีงานเยอะแยะ
ทำงานที่ชลบุรีได้พี่แต่ตอนนี้ผมทำแล้วผมเก็บเงินให้ลูกไม่ได้พี่เข้าใจไหม
เพราะอะไร
ไหนจะแสงสีอีกไหนจะเพื่อนอีกไหนจะอะไรค่าใช้จ่ายอีกผมแทบไม่ได้เก็บเลยพี่ กิน
เล่นยาไม่เอาไงตรงๆ
ไม่ครับผมกินเที่ยวแล้วอย่างหนึ่งคือ
ปัจจุบันเล่นยาไหมเคยมีประวัติเสพยาไหมเคยมีประวัติเข้าโรงพยาบาลไหม
ไม่ครับ ไม่มีครับ ไม่ครับ
เคยมีป่วยทางจิตอะไรไหม
ไม่ครับ
เอาเหรอเป็นคนปกติ
ครับ
แล้วเพราะอะไรถึงแต่งเครื่องแบบมาพบผมวันนี้
ก็ผมจะไปรายงานตัวใช่ไหมแล้วที่ผมรายงานตัวแล้วที่กองบอกว่า มึงมาเซ็นใบลาออกอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมก็เลยเอ้ย แล้วตอนนี้ผมช้ำมาด้วยไงผมก็เลยเอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย
ใส่ชุดเครื่องแบบวันที่เราเจอกันนี่ใส่มากี่ชั่วโมงแล้วเครื่องแบบนี้
ผมก็ตอนแรกผมก็กะว่าไม่เจอพี่ผมก็จะกลับไป
ไม่ใช่ใส่เครื่องแบบนี้เดินทางมาจากไหนจากกรุงเทพหรือจากไหน
จากกรุงเทพ
ออกจากชลหรือออกจากกรุงเทพ
กรุงเทพ กรุงเทพครับ
จะไปรายงานตัวที่ไหน
ผมก็จะไปที่นู่นนะที่ปัตตานีนู่นนะครับ
แล้วพอโทรได้ติดต่อไปที่หน่วยไหม
ก็โทรไม่ติด
ตัวไม่ติด
แล้วเขาเนี่ยแล้วผมก็ไม่ได้เอาใบอะไรมาด้วยแล้วนี่ผมก็ ลองเสี่ยงดูหลับหูหลับตามาเลย
มาไหน
มาหาพี่อะไร
กูเริ่มงงไปหมดแล้วอะว่ามึงตกลงมึงเป็นทหารพรานจริงไหมเนี่ยเอาแต่เดี๋ยวเอาไหมสัมภาษณ์ไปตามคำถามนี่แหละวะ
พี่ถามผมผมก็งงนะ
ไม่ได้งงนะ คือถามทุกคนเขางงอ่ะผมก็ยังงงกับคุณนะ
มัน
ว่าเพราะอะไรถึงไม่
4414คือมันมีมาตั้งนานแล้วพี่แล้วตอนนี้ผมเป็นทหารใช่ไหมแล้วตอนนี้คือผมจะกลับมารายงานตัวแล้วผมทำ
เอาปัจจุบันผู้บังคับบัญชาหน่วย444ชื่ออะไร ถามผู้บังคับบัญชาตัวเอง
ตอนที่ผมอยู่ประกรณ์
ฮะ
ประกรณ์
ปีไหนประกรณ์ปี
ประกรณ์น่าจะไปปี ประมาณ50กว่าเนี่ยครับ 55
นี่มันผ่านมา10 กว่าปีแล้ว แสดงว่าไม่เข้าหน่วยมา10 กว่าปีแล้วเหรอเนี่ย
ก็ไปรายงานตัวอยู่แล้วก็เข้า บ้างไม่เข้าบ้าง
ได้เงินเดือนไหมนี่
เขาก็หักที่เรา 7,800หักที่เรา กู้เขาครับ กู้สหกรณ์กู้อะไรเนี่ย
แล้วปัจจุบันรู้จักชื่อผู้บังคับบัญชาไหม
ประกรณ์ไงครับ
ฮะ
ประกรณ์จันทรโชตะที่ผมอยู่
ไอ้ถ่ายให้เห็นแก่งสะพือสวยๆเลยนี่ ประกรณ์จันทรโชตะเนี่ยตั้งแต่ปีเลย
ก็หลายปีแล้วครับ
โอ้ มันหลายปีแล้วแต่ปัจจุบันนี้เอาเครื่องแบบนี้แล้วเขาก็สงสัยในเครื่องแบบของคุณด้วยไงแล้ว
ครับ อ๋อ
วันนี้คุณบอกว่าคุณจะไปรายงานตัวเดี๋ยวดีคุณแต่งเครื่องแบบมาพบผม มันก็เลยแล้วทุกคนงงไปหมดรวมทั้งผมผมยังงงอยู่นะ
ผมก็กล่าวว่าไม่เจอพี่อย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็คงต้องกลับไปทำงานต่ออย่างเงี้ยคงต้องกลับไปรายงานตัว
แต่เป็นเครื่องแบบเก่าใช่ไหมเรื่องไง
ใช่ใช่เครื่องแบบเก่า
สายเข่า นี่นะมีเม้นนี้นะสิบเอกอินทวานะ ผมอยู่ชกทหารพราน44แล้วก็มีมาเม้นต่อว่าอดีตทหารเก่าแล้วแหละ4414ปนาเละสมัยก่อนนู้นก่อนปี56แสดงว่า
ใช่ครับ
แสดงว่าออกไปนานละ
แสดงว่าคนนี้ แสดงเขาอยู่คนนี้เขา
อะไรนะ
แสดงว่าคนนี้เขาอยู่อ่ะถ้าเขารู้ว่าอยู่ปานาเละอ่ะ
แสดงว่าคนนี้เขาอยู่เนาะ
ใช่
ตั้งแต่ปี56ก่อนปี56ใช่ไหม
ใช่ครับ
4414นี่ก่อนปี56เนาะ
ครับ
ปัจจุบันน่าจะไม่มีใช่ไหม
42น่าจะเข้ามาแทนครับ
แล้วทีนี้เขาก็เม้นต่อว่าไม่เคยเห็นมาก่อนใช่กำลังเขาก็มาทักเม้นซอยกันนะว่าเม้นต่อกันมาว่าใช่กำลังพลในหน่วยไหมผมก็ว่าไม่น่าใช่ครับ ผมอยู่22ผมเคยเห็นเจ้าอะไรเนี่ย
ก็เพิ่งเป็นกันนะครับ
ผมพอเข้าใจคุณอยู่ว่าคุณคือเป็นทหารพรานน่าจะเป็นทหารพรานเก่า
ครับ
ถูกไหม
ครับ
คุณน่าจะเป็นทหารพรานเก่าตั้งแต่ปี56ลงไป55 54 53 หลายปี
หลายปีครับ ครับ
และปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้ว
ปัจจุบันก็
เลยเอาเครื่องแบบเก่ามา
ไม่ใช่ผมไม่เคยได้ลาออกเลยนะ
อ๋อไม่เคยได้ลาออกเลย
ใช่
แต่ไม่ยังไม่ได้ลาออกเลยแต่หนีมาเฉยๆเหรอไง
ใช่ ใช่
หนีออกมาเฉยๆ
ผมก็มาเฉยๆก็ผู้กองเขาแค่ว่าผมไปช่วย43ไม่ทันแค่นั้นผมก็ นอยผมก็กลับบ้านเลย
ช่วยอะไรนะครับ43
ก็เขา ปะทะอยู่ผมแค่ไปช่วย43ไม่ทันอย่างเงี้ยครับ
หมายถึงปะทะอยู่ที่43คืออะไร
คือ43เขาปะทะอยู่แล้วเนี่ยแล้ว
อ๋อ
เราไปช่วยไม่ทัน
เราไปช่วยไม่ทัน
ผมก็ นอยกลับบ้านเลย
กลับบ้านสรุปแล้วนี่คือกลับบ้านตั้งแต่ปี54 55ไหม
แล้วก็ไปอีกไปกลับไปกลับ
ไปกลับไปกลับ
ไปกลับ20 วันกลับบ้าน10 วัน
ไปกลับ20วัน
เมื่อก่อนจะทำงาน20 วันพัก10 วัน
ฟังนะครับทหารพรานปัจจุบันนะครับฟังช่วยผมนะครับคุณช่วยวิเคราะห์และคอมเมนต์มาทีว่าปัจจุบันคุณพี่แกนี่คือนักทหารพรานแบบไหนยังไง
เขาก็จะว่าผมว่าหนีทหารอีก
อะไรนะฮะ
เขาก็จะว่าผมหนีอีก
ตกลงเรายังรับไหมเรารับยังรับยังทำอยู่ไหม
คือผมก็ไม่เคยลาออกนะครับ
อ๋อยังไม่เคยลาออกแต่กูก็ไม่ไป
ไม่ไป
<laughs> มันหมายความไงวะยังไม่เคยลาออกแต่ยังไม่ไป
ใช่
แต่ยังไงไม่ต้องห่วงหรอกคุณมาอยู่กับผมนี่ผมให้ความรักความอบอุ่นคุณเต็มที่แต่ทุกคนผมกำลังสงสัยและจะเอาเป็นความรู้เหมือนกัน
ครับ
ว่าทหารพราน ทหารพราน เครื่องแบบอะไรพวกนี้อ๋อน่าจะเป็นเครื่องแบบสมัยนู้นเนาะ
เขารู้จักคำว่าวิ่งแลกข้าวไหมครับ
วิ่งแลกข้าว
ครับ
วิ่งแลกข้าวรู้จักไหมเม้นมาหน่อยคุณรู้จักกันไหมครับพี่เขาถามมาพี่ประสิทธิ์บอกว่าวิ่งแลกข้าว
ครับ
คืออะไรอ่ะ ถ้ารู้มันคืออะไรเล่าให้น้องๆมันฟังหน่อยดิ
จานอยู่นี่ช้อนอยู่นู่นกับข้าวอยู่นู่นกับ มันอยู่กันคนละที่อะพี่
อ๋ออันนี้เขารู้กันหมดอะผมก็เคยผมก็เรียน
วิ่งแลกข้าวครับเรียกวิ่งแลกข้าว
มันเกี่ยวอะไรกับทหารพรานนี่
ก็ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยโดนกันอย่างเงี้ยครับ
มันไม่เกี่ยวหรอกมันคนละเรื่อง เดี๋ยวขออีก2คำถามนะจะได้จบคลิป
ครับ
ดูแล้วน่าจะมาหางานทำจริงครับลูกพี่ฟังเขาพูดเขาศรัทธาลูกพี่จริงๆอุตสาห์เมืองชลบุรีบ้านเกิดของเขาเป็นเมืองอุตสาหกรรมเขายังตัดสินใจมาหางานทำที่อุบล เราหาลูกพี่และดูความจริงของเขาดูตั้งใจจริงๆครับเมนนี้เมนดี เมนนี้เมนดี สายข่าวมาล้วงความลับไอพี่จอนนี่หรือเปล่าครับอย่าไว้วางใจด้วยค่ะ มึงล้วงกูเลย สายข่าวกับสายสืบเจอกันละไม่มึงก็กูละ <laughs> แต่รู้เลยรู้มึงมาหากูกูให้กำลังใจให้ข้าวให้น้ำ มึงจะสายข่าวมาจากไหนมึงมา ตรวจฉี่ด้วยพี่แปลกๆนะ เดี๋ยวนะขอซ้อมถามเด็ดๆ มีคำถามนี้ ผมสอบถามกับเพื่อนผมเป็นสิบเอกอยู่ชก44บอกคนในคลิปโดนจำหน่ายได้สักพักแล้วครับ น่าจะใช่ไหมประมาณนี้ไหม เราคืออดีตทหารพรานจริงถูกไหม
จำหน่าย
เขาก็จำหน่ายออก จากทหารพราน
ผมไม่รู้อันนี
อันนี้เราไม่รู้
้ เราไม่รู้
เขาอาจจะจำหน่ายเราออกไปแล้วนี่น่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดละมั้งเนี่ยคุณธนสิทธิ์เนี่ยเม้นนี้บอกว่าผมสอบถามเพื่อนผมเป็นสิบเอกอยู่ชก44บอกคนในคลิปโดนจำหน่ายได้สักพักแล้วครับอันนี้ก็ถ้าเป็นตามข้อมูลเราคือนักรบ ที่เคยปฏิบัติให้กับแผ่นดินไทย ปกป้องแผ่นดินประเทศชาติแต่ปัจจุบันก็คือเราอาจจะเข้าใจว่าเรายังไม่ออกถูกไหม
เราไม่รู้ว่าเขาจำหน่ายเราไปหรือยัง
เราไม่รู้ว่าเขาจำหน่ายเราไปหรือยังแต่ชุดที่ใส่มาหาจอนนี่มือปราบวันนี้คือเป็นชุดทหารพรานย้อนกลับไปเมื่อปี56ซึ่งมันมีเม้นหนึ่งว่าย้อน ชุดแบบ4414มัน56มาปี68มัน10กว่าปีนะ
แล้วไปกลับอีกครับ หมายถึงว่าไปกลับไปกลับ
ก็ เอาเป็นว่าหลายเม้นต์นะครับคลิปแรกที่เห็นกันนะครับทหารพรานคอมเมนต์กันเยอะแยะมากผมศรัทธาทหารเพื่อนนักรบมากนะ
ครับ
ผมรบในปูนรบในเมือง ปกป้องพิทักษ์ชีวิตทรัพย์สินจับโจรคดีปล้นฆ่าข่มขืนอะไรต่างๆส่วนทหารพราน
เพราะที่นู่นเขา จะ
หรือหน่วยต่างๆที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนเขารบในป่าผมโคตรศรัทธาและขอให้พี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกๆหน่วยไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศทหารพรานตำรวจหรือกรมนหรือหน่วยต่างๆนะครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยส่วนคนนี้อย่างยังไงเขาก็คือพี่น้องผมแล้วเขามาถึงอุบลมาถึงผม คือผมก็ตกใจเหมือนกับที่คุณคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับงงเหมือนกันว่าแต่งชุดเครื่องแบบทหารพรานมาแต่เชื่อไหมฮะตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเจอกันจนเวลานี้ เขาน่ารักมาก เขาเป็นผู้ชายที่แบบว่าโคตรนักเลงจับมือจับมือ
ครับ
แต่ผมสงสัยในตัวเขาเช่นกันกับเม้นๆเลยล่ะคอมเมนต์หลายๆอย่าง คุณคงจะได้ฟังจากปากฟังวิธีเล่าฟังวิธีคิดฟังวิธีตอบคุณก็พอจะรู้นะแต่เบื้องต้นผมถามมาแล้วว่าเคยเล่นยาไหมเขาไม่เล่นมีป่วยทางโรคจิตไหมเขาไม่ป่วย เหตุผลที่ต้องมาที่นี่เขาก็อยากจะออกจากแสงสีเสียงถูกไหม อยากมาอยู่กับจอนนี่และเขาเขียนในกระดาษที่เจอครั้งแรกว่าเขาศรัทธาผู้ชายคนนี้ในฐานะเขาเป็นนักรบนะเขาเป็นลูกผู้ชายที่ลงไปอยู่ในป่า แต่เขาศรัทธาผู้ชายชื่อจอนนี่มือปราบเขาจึงเดินทางมาหาผมเอาเป็นว่าผมกับเขาก็คือจะเป็นพี่น้องกันต่อไปนะครับก็ไม่รู้เส้นทางของชีวิตแต่ละคนไม่มีใครดีเต็มร้อยถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครแม่งเหี้ยเกินร้อยเช่นกัน ทุกคนล้วนมีจุดเด่นจุดด้อยเราเอาจุดดีเข้ามาวัดหากันนะครับผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านขอให้คลิปนี้ใครอยากเม้นอะไรเม้นมาอีกเดี๋ยวมาถามให้อีก เดี๋ยวเจอกันครับประสิทธิ์คงเจริญอาสาทหารพราน10 ตรีประสิทธิ์คงเจริญอาสาทหารพราน4414เมื่อ ปานาเละสายบุรี ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ